คุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่าเกมที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้ เป็นเกมมือถือครับคุณผู้ชม นะฮะหลายๆคนที่ตามกระแสเกมตอนนี้อาจจะรู้จักเกมนี้ดีแล้วใช่ไหมครับว่าเกมนี้ชื่อว่า Genshin Impact นะครับเป็นเกมมือถือที่เรียกได้ว่าถ้าใครเล่นบนมือถือเนี่ยถ้าจัดเวลาการเล่นไม่ดีปรับกราฟิกไม่เหมาะสมกับเครื่องอาจจะเครื่องละลายได้เลยนะเพราะว่ากราฟิกเกมนี้มันสวยมากๆนะครับก็สำหรับวันนี้ครับ เป็นครั้งแรกนะครับตั้งแต่ผมทำช่อง YouTube มาแล้วรีวิวเกมมือถือแล้วแบบ ผมอวยแล้วก็รู้สึกชื่นชมจริงๆนะครับว่าเกมนี้มันดีจริงๆนะครับเพราะว่าปกติเนี่ยเกมที่เข้ามาในมือถือเนี่ยแล้วก็ที่ผมได้รีวิวนะครับส่วนใหญ่จะเป็นเกมมือถือที่มีดีแค่กราฟิกอะคุณผู้ชมเข้าใจไหมฮะก็คือแบบมีดีแค่ภาพสวยนะครับแต่ว่าระบบกากชิบหายอะไรประมาณนี้นะครับขออนุญาตพูดไม่สุภาพนะฮะแต่ว่าเกมนี้นะครับเป็นเกมแรกจริงๆเลยนะครับที่แบบมันออกมาจากหัวใจผมว่าเชี่ยเกมนี้แม่งดีจัดๆนะครับเป็นเกมมือถือที่ดีจัดๆโดยที่เราไม่จำเป็นต้องไปแข่งกับใครด้วยนะครับเหมือนเราได้ประจนภัยคนเดียวไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ได้เห็นโลกกว้างหลายๆอย่างนะครับแล้วก็ได้เห็นวิวัฒนาการของเกมมือถือที่ไม่คิดไม่ฝันว่ามันจะมาได้ไกลขนาดนี้นะครับดูจากการล่อนแบบนี้นะเฮ้หล่อเท่เก๋ smart สมองเนี้ยเฉียบปิ๊งแล้วก็ตัวละครที่ ผมไม่อยากจะตัดผ้าคลุมตัวนี้ออกมากนะครับก็สำหรับ skill ในแต่ละตัวนี้ก็มีเอฟเฟกต์หลายๆอย่างที่เกมเนี่ยไม่คิดไม่ฝันว่าเกมมือถือจะทำอย่างนี้ได้จริงๆนะครับอย่างเช่นอันนี้นะ ตัวละครเป็นนักเวทธาตุน้ำนะครับก็สามารถ ลอยน้ำ <laughs> หายตัวบนน้ำวิ่งบนน้ำได้อย่างนี้เลยนะครับเออหลักๆนะครับ อ่ากราฟิกนะครับสวยใช่ไหมครับดูเป็นการผสมผสานของเอ่อคล้ายๆกับเกมเซลดานะครับแต่ว่าผมคิดว่ามันคล้ายเฉยๆแต่ว่าโทนสีเนี่ยผมว่าต่างกันเยอะซึ่งเกมนี้นะครับ Genshin Impact เป็นเกมของทางค่ายมิโฮโยะนะครับของจีนนะครับแต่ว่าเกมนี้นี่ทำออกมาเรียกได้ว่าแบบคือกูอวยออกมาจากหัวใจจริงๆนะครับเกมมันดีมากๆนะฮะ เช่นระบบธาตุนะครับเช่นตัวละครเนี่ยที่ผมเล่นอยู่นะครับเป็นตัวละครธาตุไฟนะครับเวลาฟันลงไปที่พื้นที่เป็นหญ้าอะไรอย่างงี้เนี่ยหญ้าก็จะไหม้เนี่ยสร้างความเสียหายเป็นแบบยืนบนหญ้า monster ก็เจ็บประมาณนี้ได้เลยนะคุณผู้ชม นะยกตัวอย่างเช่นอ่าถ้าไม้ตายตูม นะฮะ เห็นไหมไหม้เป็นแนวยาวเลยนะครับจะมีเกมมือถือสักกี่เกมบนโลกใบนี้แม่งทำได้วะแล้วก็มีระบบเอ่อเช่นอ่าเอาธาตุลมนะครับ
Think you can get away?
เอาธาตุลมมาผสมกับไฟ เนี่ย ก็จะทำให้ไฟเนี่ยมันลุกแรงขึ้นนะครับมันลามได้ไกลขึ้นนั่นเองแต่ว่าหลักๆเลยคืออ่าเกมนี้เนี่ย อ่าบอกก่อนเลยนะครับผมเล่นจริงๆนะครับเล่นจริงๆเลยแล้วก็ แล้วก็จริงๆคือไม่อยากให้เมียด่านะครับไม่อยากให้เมียด่าแต่ว่านี่ เปิดให้ดูว่าเกมนี้ผมเติมประมาณเกือบสามหมื่น คือเติมเกมไปสามหมื่นเว้ยคือตอนแรกก็เล่นแบบเอ๊ะมันคนมันเสพติดอะไรกันวะนะครับ คือพอเล่นไปเล่นมานะครับเล่นตอนประมาณสี่ทุ่มรู้สึกตัวอีกทีนะครับเก้าโมงเช้าเลยนะ <laughs> คือวาร์ปเวลามากแล้วก็ ลงทุนเติมก็ได้วะนะครับเติมไปขำๆนะครับยาวไปสามหมื่นเลยนะครับเมียรู้เมียด่าแน่นอนครับแบบนี้ <laughs> นะก็สำหรับในเกมนี้นะครับตัวละครเนี่ยมีเยอะมากนะครับซึ่งเกมนี้เนี่ยมีระบบธาตุนะครับธาตุก็คือตัวละครแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีอาวุธที่ต่างกันนะครับอย่างเช่นตัวนี้อ่านว่าฟาจือนะครับเนี่ยเซ็กซี่ซูซ่านี่ไหมนะครับตัวนี้ก็จะใช้ธนูเป็นธาตุสายฟ้านะฮะ อันนี้เวนตี้นะครับน้องเวนตี้ อันนี้ไม่ใช่ผู้หญิงนะผู้ชาย <laughs> มีงวงนะครับเวนตี้ที่มีงวงนะหลายคนอาจจะงงเอ๊ะตัวนี้เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะตัวละครก็จะเป็นตัวละครแบบ ชายเป็นเด็กบ้างเป็นอะไรบ้างนะครับแต่ว่าการดีไซน์ตัวละครนี่สุดยอดสวยงามมากนะครับ อ่าอย่างเอมเบอร์นี่ใช้เป็นธนูไฟนะฮะอีนี่กากนะฮะอีนี่กาก <laughs> เป็นตัวที่กากที่สุดในเกมนะครับอย่าไปใช้มันนะอ่าตัวละครก็ประมาณนี้นะครับแต่ละตัวก็มีความสามารถที่ต่างกันไปนะครับอ่าสวยสดงดงามใช่ไหมธาตุดินธาตุน้ำ นะ ก็สำหรับระบบธาตุนะครับ เกมนี้มีทั้งหมดเจ็ดธาตุครับคุณผู้ชมครับซึ่งแต่ละธาตุเนี่ยถ้าเราใช้ผสมกันนะครับมันก็จะเกิดเอฟเฟกต์ต่างๆที่เอ่อมันสามารถผสมผสานกันได้จริงๆนะครับเดี๋ยวหลายคนจะงงนะครับจริงๆเมื่อกี้ก็เล่นกับหญ้าไปเลยใช่ไหมไฟกับหญ้านะครับทีนี้คือตัวนี้จะเป็นธาตุน้ำแข็งนะครับผสมกับธาตุน้ำนี่ก็ทำเป็นธาตุน้ำแข็งผสมน้ำก็จะกลายเป็นน้ำแข็งนะครับเด็กยังรู้เลยเนี่ยนะฮะซึ่งเวลาเราตกน้ำเนี่ยเราก็จะติดสถานะเป็นธาตุน้ำนะครับก็คือน้ำก็เป็นธาตุแล้วนะครับเป็นไงเจ๋งไหม คือสามารถว่ายน้ำได้ด้วยนะครับว่ายน้ำจับปลาจับปูนู่นนี่นั่น ทำอาหารก็ได้นะครับแล้วก็ เอ่อหลักๆเลยคือการ การจับกบ จับกบ <laughs> นั่นแหละคือการผจญภัยนะครับคุณผู้ชมครับก็คือเกมนี้เนี่ยมีการผจญภัยเยอะมากนะครับแล้วก็มีเนี่ยมีของให้เก็บเอามาทำอาหารมีแร่ให้เก็บ นะฮะมีหลายๆอย่างที่เราต้องทำความเข้าใจนะครับเช่นอันนี้ดอกไม้ไฟใช่ไหมเราสามารถเอาไปทำเป็นยาต้านไฟได้แต่ว่าการจะเก็บดอกไม้ไฟได้ต้องใช้น้ำมาดับอืมแบบนี้แล้วถึงจะเก็บได้ นะครับ แร่เหมือนกัน นะฮะแร่ต้องขุดแร่ด้วยอือต้องขุดแร่นะครับเอ่อเดี๋ยวสาธิตอีกอย่างหนึ่ง ธาตุอ่าไฟฟ้าใช่ไหมเดี๋ยวผมเอาไฟฟ้าแป๊บ ไฟฟ้าอันนี้เอาน้ำลงไปก่อนนะ เอาน้ำลงไปก่อนมันติดน้ำแล้วเอาไฟฟ้าใส่นี่ระเบิดครับ เห็นไหมคือมันคอมโบเป็นธาตุเป็นธาตุไปใส่กันได้นะครับซึ่งเกมอื่นแม่งทำไม่ได้เว้ยเกมอื่นแม่งมีดีแต่ภาพเว้ยคุณผู้ชมเข้าใจปะคือเกมนี้ผมคือกูมาอวยแต่เต็มที่มากๆธาตุลมมาป้าบ แล้วก็ปล่อยไฟฟ้านะครับแบบนี้ เห็นไหมน้ำกับไฟฟ้านะครับ สวยสดงดงามมาก มี damage headshot มีอะไรอย่างงี้ด้วยอือ อ่านี่มาหากล่อง นะครับเปิดกล่องเพื่อทำการ ได้เพชรฟรีนะครับ แล้วก็ เอาไปอัพตัวละครเรื่อยๆนะครับอ่าแผนที่ในเกมนี้อ่ะอธิบายก่อนในเรื่องแผนที่นะครับแผนที่โคตรใหญ่ ใหญ่มากนะครับมากๆแล้วก็ในแผนที่ไม่ไม่มีคนอื่นนะครับไม่มีคนอื่นเป็นเซิร์ฟเวอร์ของเราคนเดียวนะครับแต่ถ้าคุณผู้ชมอยากจะเล่นกับคนอื่นก็ไปแจมได้นะครับได้ทั้งหมดสี่คนนะครับแต่ว่าแผนที่เนี่ยใหญ่ มากๆนะครับเรียกได้ว่าตอนที่เราวิ่งอยู่ตรงเมื่อกี้เป็นแค่ประมาณยังไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะยังมีอีกหลายอย่างนะครับที่เรายังไม่ได้เปิดนะครับแล้วก็รออัพ patch มาอีกเยอะมากมากมากนะครับเป็นอะไรที่แบบเอ่อพวกที่แบบว่างงานนะฮะหรือว่าชอบเล่นเกมแนวผจญภัยชอบนะครับ คือหลายด่านนะฮะมีอะไรเยอะแยะมากมายนะครับผมจะพาไปดู โซนอื่นบ้างนะครับอย่างโซนนี้นะผมจะได้พอร์ตไปให้คุณผู้ชมดูก่อน นะเป็นโซนแบบเขาเรียกว่าภูเขาเซียนนะภูเขาเซียน ใครดูเรื่อง เอ่อกังฟูแพนด้าไหมนะภูเขาเซียนนะครับนะมีคล้ายๆแบบบันไดยาวๆนะครับ นะขึ้นไปหอคอยเซียน หอคอยเซียนอยู่ไหนวะ ถ้าจำไม่ผิดเราต้องขึ้นไปอีกนะก้มกราบไหว้ภูเขาทั้งสาม ก็สำหรับในเกมนี้นะครับ ก็เหมือนกับเกมคอมดีๆนี่เลยนะครับแถมมีระบบปริศนาพวก puzzle แล้วก็ quest ลับที่หลายๆคนยังทำไม่ได้นะเพราะว่าบาง quest เนี่ยมันไม่บอกให้เราไปทำตรงไหนนะครับคือเราต้องอ่านเนื้อเรื่องเอานะครับส่วนใครที่ไม่รู้ว่าจะทำไงกลุ่มใน Facebook ของเกมนี้คนในกลุ่มช่วยกันดีมากๆเลยนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปชมวิวก่อนนะครับ นี่จะเป็นจุดที่สูงสุดที่สูงที่สุดในเกมนี้นะครับเราต้องเอ่อ เอาเลยป้ายแป๊บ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  ขึ้นทำไมกัน ฮึบ อ่า ฮึบ อืมขึ้นมาตำหนักเซียนก่อน ชืบนี่ มาชมวิวครับพาคุณผู้ชมมาชมวิว อันนี้จะเป็นจุดที่สูงสุดในเกมนี้นะครับคุณผู้ชม นะเรียกว่าตำหนักเซียนนั่นเองเป็นจุดที่เราสามารถ นั่งรับลมชมวิวแล้วก็ มีกล่อง <laughs> เออในเรื่องกล่องนะครับคุณผู้ชมครับนี่ในเรื่องกล่องการผจญภัยนะฮะมันจะมีกล่องซ่อนตามจุดต่างๆนะครับคุณผู้ชมจะเห็นพวกภูเขาแปลกๆพวกนี้ใช่ไหม ที่แบบดำๆมืดๆนะครับพวกนี้ภูเขาพวกนี้ถ้าเราไปเนี่ยเราสามารถปีนได้จริงๆเลยนะครับคือปีนไปหาของได้จริงๆนะก็จะมีบรรดาสมบัติแบบนี้ซ่อนอยู่ โหให้ตาย <laughs> นี่มันกล่องกล่องเทพเลยนี่หว่า level up เลย Jesus ครับโอ้โห artifact นี่มัน artifact เทพๆทั้งนั้น แล้วก็ได้อันนี้นะครับ ไอ้ก้อนโง่ๆเนี่ยมันจะซ่อนอยู่ตามแผนที่นะฮะ ซึ่งก้อนพวกนี้เนี่ยถ้าเราเก็บครบปั๊บแล้วเราเอาไปปลดล็อกเนี่ยเราจะทำให้เราสามารถไต่เขาได้นานขึ้นบินได้นานขึ้นหรือว่าวิ่งได้นานขึ้นนั่นเอง ซึ่งเกมเนี่ยบังคับให้เราประมาณว่าออกผจญภัยนะครับตามหาไอ้ก้อนโง่ๆนี่แหละเพื่อทำให้เราวิ่งหรือว่าปีนเขาได้ซนได้มากขึ้นนั่นเองนะครับเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆปัง ขึ้นมาก่อนขึ้นมาบนยอด นี่คือจุดสูงสุดบนเกมแล้วนะครับ เอาละครับ สิ่งที่น่าอัศจรรย์ต่อไปเลยคือระบบเรื่องเวลาที่สมจริงมาก คือผมเจอมาหลายเกมอย่างที่ผมบอกไปนะครับ เกมมือถือที่แบบเน้นแต่ภาพสวยๆอ่ะแต่ว่าระบบจริงๆแม่งกากมาก แต่ว่าเกมนี้ผมแทบจะหาที่ติมันไม่ได้เลยนะครับ ยกเว้นอย่างเดียวคือเรื่อง skill ที่น้อยไปนิดนึงนะน้อยไปนิดนึงนะครับแต่ว่าก็เพลินแล้วเราย้ายจากกลางคืนมาเป็นกลางวันแบบนี้ คุณผู้ชมก็จะเห็นพระอาทิตย์ขึ้น เห็นไหมสวยนะถ้าถ้าแบบตอนเช้าเช้าหกโมงเช้าก็จะเห็นก็เห็นพระอาทิตย์ขึ้นไปเลยนะ เป็นอะไรที่สวยมากนะครับคุณผู้ชม ก็สำหรับเกมนี้นะครับชอบซ่อนของไว้ลับๆนะครับตามจุดแปลกๆนะครับซึ่งไอ้ของที่ซ่อนไว้เนี่ยบางทีก็เป็นของที่ดีมากๆนะครับบางทีก็กากเฉยเลยนะครับมาดูกันว่าเกมนี้มีปริศนาอะไรแปลกๆที่ผมเคยเจอบ้างนะครับอย่างอันนี้นะครับคุณผู้ชมครับอันนี้เป็น quest ที่มันไม่ได้ขึ้นมาในแผนที่เลยครับแล้วก็ไม่ได้บอกด้วยว่ามันมีกล่องซ่อนอยู่เช่นมีถังโง่ๆเนี่ยอยู่ข้างบนโบราณสถานนะครับใครจะไปรู้ว่าการที่เรายิงถังสองถังแล้วมันพังเนี่ยจะมีกล่องโผล่ออกมาเห็นไหมฮะนี่การซ่อนครับหรือว่าการที่เอาหินมากบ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 ไว้ถ้าเราไม่ได้กดดูเนี่ยก็เราก็จะไม่รู้นะครับว่าตรงหินตรงนี้สามารถตีเข้าไปได้แล้วก็มีสมบัติซ่อนอยู่ในนั้นนะครับเออเป็นอะไรที่แบบแปลกมากนะครับเกมนี้บางจุดอาจจะมีเสานะครับที่เราต้องใช้ธาตุที่มันเป็นสีของเสานั้นโจมตีใส่เสานะครับแล้วกล่องก็จะโผล่มาอย่างนี้ก็มีนะฮะคุณผู้ชมต้องเข้ามาลองเล่นดูนะมันมีหลายรูปแบบในการแก้ปริศนามากๆเอาล่ะอ่าแล้วก็หลักๆนะครับเกมนี้จะเป็นเกมแนวที่เราจะต้องซุกซนไปประจนภัยต่างๆใช่ไหมเพื่อไปเปิดกล่องหาของบ้างเอ่อเปิดแผนที่บ้างนะครับ ซึ่งเกมนี้เนี่ยของตามฉากต่างๆเนี่ย บางจุดนะฮะก็เป็นจุดที่คุณผู้ชมต้องใช้เซนส์นะครับต้องมีเซนส์ในการแบบเอ๊ะตรงนี้มันน่าจะมีของหรือเปล่านะครับแล้วเช่นแบบอาจจะต้องไปตีของอันนั้นอันนี้มีอะไรให้เราเล่นเยอะแยะไปหมดนะครับแล้วก็เขาพวกนี้เนี่ย เราสามารถปีนป่ายได้จริงๆเนี่ย เราไม่ใช่แค่ล่อนชื้อแบบนี้ ล่อนลงมาใช่ไหมอ่าแบบนี้นะครับ ตามภูเขาก็จะมีบรรดาแร่นะครับ แร่พวกนี้นี่สำคัญมากถ้าคุณผู้ชมเป็นสายฟรีนะฮะ สายไม่เติมเงินแร่พวกนี้นี่อาจจะต้องเก็บไปเพื่อเอาไปทำอาวุธ เอ่ออาวุธที่ดีของตัวเองนะครับนะซึ่งในเกมนี้เราสามารถทำอาวุธขึ้นมาเองได้นะครับซึ่งอาวุธที่ทำเองนี่โหดพอสมควรเลยนะครับเรียกได้ว่าเล่นยันจบเกมได้เลยนะครับนะเพราะฉะนั้น สายฟรีสู้ๆครับต่อให้ไม่ฟรีมันก็ต้องเล่นอย่างเงี้ยจริงๆไม่ได้ต่างกันเลยนะฮะ นะนกอีแรงผมว่ามันสวยมากเลยนะอันนี้คือสระเซียนนะคุณผู้ชม นะสระเซียนจะมีพวกบรรดา อุปกรณ์ต่างๆนะครับให้เราเก็บแต่ละที่ก็จะมีแบบของต่างกันเว้ยอย่างสระเซียนก็จะมีดอกบัวถ้าไม่ผิดนะอันนี้ก็เป็นที่ซ่อนกล่องอันหนึ่งเนี่ยนี่เห็นไหมต้นไม้ ต้นไม้บวมปุ๋ง นะครับ พอมันบวมเสร็จปั๊บเราก็ต้องยิงมันปังหนึ่ง สอง สามอ่ะได้กล่องโหงมาแล้วเห็นไหมนะครับระบบโอ้โหสุดยอดเกม เราจะทำอาหารนะครับเราต้องจุดไฟก่อน <laughs> เพราะนั้นเราต้องหาตัวละครที่เป็นไฟมานะครับอ่าก็คือเราจะเอาตัวผู้ชายเมื่อกี้กลับมาผมบอกแล้วผมอวยจริงนะครับคือผมเล่นจริงจังเลยเว้ย นี่นะจุดไฟ นะครับเราสามารถทำอาหารได้ด้วยนะครับซึ่งอาหารแต่ละอย่างเนี่ยก็ต้องไปหาส่วนผสมมาเว้ย คือเกมนี้เนี่ยส่วนผสมนะครับซื้อได้จากร้านค้านะครับบางอันซื้อไม่ได้แต่ว่าแพงมากคือเงินในเกมนี้มีค่าสุดๆนะครับแล้วก็สามารถเรียนสูตรอาหารได้ด้วยนะอย่างสูตรสี่ดาวเมื่อกี้กินอาหารอันนี้ทำให้โจมตีเพิ่มขึ้นสามร้อยหน่วยอะไรอย่างนี้เพิ่มคริเป็นเวลาห้านาทีอะไรประมาณนี้นะฮะคือเกมมันโหดอ่ะเนี่ยทำอาหารแป๊บอืม แล้วถ้าคุณผู้ชมเลือดลดเราก็ต้องหาตัวละครที่ฮิวได้มาถ้าเราไม่มีเราก็ต้อง ทำอาหารนั่นเอง นะทำอาหารกินหรือว่าจะเก็บอาหารพวกแอปเปิลมากินอะไรอย่างนี้เล่นก็ได้นะครับนะกินมากก็อิ่ม <laughs> กินมากก็อิ่มเออแบบนี้แม่เหมือนมารับชมบรรยากาศ แต่ว่าตอนนี้เราอดอดใจไม่ไหวจริงๆเลยนะครับโอ้ แร่ที่หายาก <laughs> ขอเถอะ แม่มีกล่อง มีกล่องกล่องมัน ดักควายเออ เอออย่างวันตัวนี้เป็นธาตุน้ำต้องเอาไฟฟ้ามาช็อตนี่เห็นไหม ไฟฟ้ามาช็อตน้ำอืมคือบางจุดอาจจะเป็น dungeon ลับนะที่ เออเราต้องไปหาเองนะว่ามันคืออะไรนี่คือสิ่งกีดขวางลับ เนี่ยอย่างตรงนี้นะฮะ ยังเข้าไม่ได้อาจจะต้องทำ quest มานะครับหรือว่าหาของลับๆอะไรมาเปิดผมก็ยังไม่ทราบนะครับแนะนำว่าคุณผู้ชมลองมาเล่นดูนะอือหือนี่กล่องเจเบต เจเบตคุยกันอื้อ อื้อ อืมสามธาตุผสมกันน้ำไฟฟ้าไฟ ระเบิดดี นะครับ นี่ จริงๆเราสามารถไปล่าบอสได้แน่ๆแต่ว่า ตอนนี้ขออนุญาต ไปล่าบอสแล้วกันนะครับ คือเกมนี้เนี่ยอ่าบอสนะครับจะเป็นบอส quest บ้างนะครับหรือว่าเป็นบอสที่หลบอยู่ตามจุดต่างๆบ้างอย่างที่ผมไปเจอมาเนี่ยคือวิ่งวิ่งเล่นไปนะครับเจอบอสมันยืนอยู่ตรงนี้เฉยเลยนะ นะตกใจนะครับตอนแรกๆที่แบบยังไม่เก่งก็สู้ไม่ได้นะตัวเชี่ยอะไรวะเนี่ย ทีนี้นะครับเราจะมาสอนคุณผู้ชมหาในเรื่องของไอเทมนะครับซึ่งไอเทมพวกนี้เนี่ยเราสามารถเอ่อเอามาอัพใส่ตัวละครได้นะครับเช่นตัวละครตัวนี้นะครับแต่ว่าในเรื่องหลักๆคือการเสริมพลังอาวุธอะไรประมาณนี้นะครับนะซึ่งอันนี้ต้องเป็นเลเวลยี่สิบห้านะครับตอนนี้ผมเลเวลยี่สิบสองนะครับแล้วก็การขัดเกลาเนี่ยต้องสุ่มกาชามาเอ่อเติม เติมดาวอาวุธอะไรประมาณนี้นะแต่ว่าคือหลักๆเนี่ย damage อาวุธมันก็พอแล้วนะครับต่อให้เล่นสายฟรีเลยมันก็ยังพอนะผมรู้สึกว่าอย่างนั้นนะแต่ว่าอาจจะหลังๆอาจจะไม่พอก็ได้มั้งแต่ว่าพวกของที่หาจากดันได้เนี่ยเอามาอัพเอ่อเลเวลดาบนะครับแล้วก็ เลเวล artifact นะครับ artifact คือของสวมใส่นั่นแหละก็คือพวกเสื้อผ้าหน้าผมอะไรประมาณนี้นะแต่ว่าเซตพวกนี้ก็จะเป็นเซตห้าอันนะครับเราก็สามารถ อัปเกรดมันได้นะครับนี่ของที่ได้จากการเปิดกล่องเมื่อกี้ก็เอามาอัพนะครับอัพเลเวลขึ้นเยอะๆนะครับ damage ก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งพวกของบางอย่างเอามาอัพอาวุธเนี่ยเราอาจจะต้องเอ่อเข้ามาหาในดันแบบนี้นะครับนี่อันนี้คือ dungeon นะฮะท้าทายนะครับแต่นี้เราตบมันไปแล้วนะครับ แล้วก็มันจะมีบอสแผนที่นะครับคุณผู้ชม บอสแผนที่อย่างที่ผมบอกไปนะครับ เดินเดินอยู่ตอนแรกๆนะฮะเดินเล่นๆอยู่อยู่ๆมาเจอบอสแบบตะลึงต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 ะลึงตึงตึงเลยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเจอไข่ เจอไข่นก <laughs> เกมเกมอื่นปกติเขาใช้ใบชุบใช่ไหมครับแต่ว่าเกมนี้เนี่ยคุณผู้ชมต้องเก็บไข่นกนะครับมาทำอาหารเพื่อชุบชีวิตเว้ยหรือว่าถ้าแบบอยากจะชุบมาเลือดเต็มก็ต้องเป็นอาหารแบบโหดๆหน่อยนะครับแต่ว่าเอ่อเกมนี้ถ้าจะซื้อไข่นกมาทำอาหารชุบเองเนี่ยโคตรแพงเลยนะครับเงินทุกร้อยบาทนี่มีค่ามากนะครับหายไปทีแทบจะร้องไห้เอาล่ะตอนนี้ เข้ามาสู่ดงบอสนะครับดงบอสอันนี้จะเป็นบอสน้ำแข็งนะครับน้ำแข็งจะแพ้รู้สึกว่าจะแพ้ สายฟ้าหรือเปล่ากับไฟนะฮะ เอานะครับคุณผู้ชม พร้อมเปิดก่อนได้ เปรียบ
By royal wings of darkness,
เปิดก่อนได้เปรียบบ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 
come, sever night.
ฮึบปาบ ปาบปาบอุ้ย ปาบปาบ อันตีแม่ง เฮ้ยน็อกน็อกน็อกมันน็อกอยู่ เอา น้ำน้ำ
Delve into death, fate is upon you.
เอาน้ำสาดเอาน้ำสาดน้ำแข็งแล้วเอาไฟอัดไฟอัดไฟอัดไฟ อือ อือมึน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  มึนเหรอฮะมึน ฮึบโอ้ย อันนี้คือของเราเพิ่มขึ้นมาไกลแล้วนะครับถ้าของตอนแรกเนี่ยถ้าใครแบบโอ้ยเฮ้ยเกือบตาย เกือบตายเอ่อกินยากินยากินไก่กันกินไก่อืออือจริงๆเราสามารถ buff เอ่อใช้อาหาร buff ได้นะครับเช่น เอ่อ buff ผสมยานะฮะผสมยาเอ่อต้านธาตุนะครับเช่นบอสตัวนี้เป็นธาตุน้ำแข็งใช่ไหมแล้วผสมยาต้านธาตุน้ำแข็งก็จะโดน damage เบาลงเยอะนะครับ ก็ไว้สำหรับคนที่ตะลุยบอสแล้วก็เวลาฆ่าบอสพวกนี้นะครับมันจะเก่งขึ้นเรื่อยๆมันจะเก่งขึ้นเรื่อยๆนะคุณผู้ชม
By royal
ไม่ได้แบบกากไปอย่างนี้ตลอดทุกครั้งที่เราฆ่ามันมันจะเก่งขึ้นเรื่อยๆเออ เออ ฮึบ
Here we go.
เป่า ลม
Time for takeoff.
เป่าลมอัด อัดอัดอัด ฮึบธนูสายฟ้าชาร์จยิงอืม อือ เดี๋ยวนะผมจะเอาน้ำสาดน้ำแข็งก่อน แล้วก็เอาไฟ ยัดน้ำอีกทีนึง เออเออ เออ เอาไฟฟ้าไฟฟ้าไฟฟ้า บางตัวเราไม่จำเป็นต้องใช้ตลอดนะครับเราแค่เรียกมันออกมาเพื่อใช้ skill ก็พอนะครับแบบนี้ อ่าฮะ ซึ่งตอนนี้เลเวลผมน้อยเว้ยเลเวลผมยี่สิบใช่ปะ ของที่ได้จากบอสเนี่ยก็จะกากๆนิดนึงนะฮะแต่ว่าถ้าเราเลเวลสูงขึ้นเนี่ยบอสก็จะ drop ของที่ดีขึ้นตามให้แบบเราตามไอเทมทันนะครับก็คือเกมมันใจดีในเรื่องของการ drop มากๆนะฮะแต่ว่า ในเรื่องของกาชาเนี่ยอาจจะเกลือๆนิดนึงนะครับนะก็ขอบ่นหน่อยนะครับแต่ว่าของที่ drop จากบอสนี่ดีจริงนะครับอ่ะอันนี้เปิดเลยเห็นไหม โอกาสที่ได้แบบของดีๆมันมันเยอะมากนะฮะ น่เวลาที่เราฆ่าบอสฆ่าอะไรประมาณนี้ได้ก็จะได้เป็น เอ่อในส่วนของเพชรนะฮะมาเปิดกาชาฟรีแบบนี้นะครับผมก็อยากเปิดมากเลยเนี่ยตอนนี้เราสามารถเปิดได้ครั้งหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวจะจัดให้ดูนะครับจัดให้ดู จัดให้ดู สีม่วงมาแต่ไกล ไม่เคยได้ทองอ่ะ ไส้หานี่อีก <laughs> เครียดมันนะ ผมนี่ ผมได้มันจนเต็มแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมครับหมดตูดไปอีก สามพัน นะ สามพัน นะครับผมเติมแพ็คนี้ไปคุณผู้ชมไม่ต้องบอกแฟนผมนะ <laughs> โอเคทีนี้เราจะเอาเพชรที่เติมนะมาแลกเป็นอดีนะครับแล้วเราจะเปิดได้ทั้งหมด มันครั้งละพันหกนะฮะ ผมจะบอกเลยว่าเกมนี้เนี่ย เกลือนิดนึงนะครับส่วนใครที่เป็นสายฟรีเนี่ยสายฟรีมีโอกาสเปิดได้ตัวดีๆนะครับคุณผู้ชมผมเจอมาเยอะหน้า Facebook ผมที่แบบคนที่ไม่ค่อยได้เล่นอ่ะไปเปิดเล่นๆแต่แบบได้ตัวที่แบบโอ้ my god เปิดมา สองหมื่น กว่ายังไม่ได้เลยประมาณนี้นะวันนี้ จัดให้คุณผู้ชมดูนะครับอือมาแล้วบิน โอ้ยทอง โอ้ อะไร อันนี้อันนี้อันนี้ม่วงแรกยึดเค ชึบอะไรทองครับ อะไรทอง เฮ้ย จีเซอร์ ไอตัวนี้หาโคตรยากเลยนะ อุ้ยได้สองตัวเลยเหรอ จีเซอร์โอ้เกมนี้ดีมากเกมนี้ดีมาก เฮ้ยผมหาไอตัวนี้มานานมากเลยเนี่ยไอตัวนี้มันผมใช้นะฮะไอตัวนี้ตัวใหม่นะครับ เครื่องสิงเนี่ย ตัวนี้จะเป็นตัวสายฟ้าที่ เอ่อเป็นตัว burst damage ที่โหดมากนะครับ โอ้ my god สองม่วง โอเคครับคุณผู้ชมครับสำหรับในเกม Genshin Impact นะครับเป็นเกมที่ไม่ได้มีดีแค่ภาพสวยนะครับขอ บอกไว้เลยนะครับอันนี้
You should maybe bring the Knights of Favonius with you next time.
มา ชื่นชมนะครับ ว่าเกมค่ายนี้ทำดีมากๆนะครับขอชื่นชมจากหัวใจนะครับทำผมเสียเวลาชีวิตแบบคือไม่ได้ไม่ได้ว่าด่านะครับแต่คือเราเล่นปั๊บเฮ้ยผมเล่นไปเป็นร้อยชั่วโมงเนี่ยเข้าใจไหมร้อยชั่วโมงในเกมนะเว้ยไม่ใช่แบบหลับตื่นมาก็นับเลยไม่ใช่นะผมเล่นเป็นร้อยชั่วโมงนะครับวิ่งเล่นวนๆอยู่เงี้ยนะครับถ่ายรูปบ้างหานู่นหานี่บ้างนะครับสุดท้ายก็กลายเป็นว่าเฮ้ยมันเป็นเกมที่เล่นแล้วแบบเพลินมากๆนะครับก็รู้สึกดีในการเล่นเกมเอ่อไม่ได้รู้สึกดีในเกมมือถือมันอย่างนี้มานานแล้วนะครับก็สำหรับวันนี้ครับเราขออนุญาตปิดคลิปในเมืองแรกนะครับอันนี้จะเป็นเมืองต้นนั่นเองซึ่งก็จะมีร้านขายอาหารขายกับข้าวนู่นนี่นั่นนะฮะ เนี่ยเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับก่อนปิดคลิปว่า เกมนี้เนี่ยอาหารแพงมาก นะฮะอาหารโคตรแพงเลยนะครับ อันหนึ่งเป็นพันนะฮะคุณผู้ชมแค่พวกแบบแซนด์วิชเนี่ยพวกแซนด์วิช toast อะไรพวกนี้นะฮะคือแพงมากนะฮะเพราะฉะนั้นคือเหมือนเกมมันบีบบังคับให้เราแบบไปผจญภัยแล้วก็ล่าสัตว์ทำอาหารเองฆ่าหมูฆ่าหมาจับปลาจับปูมีนะฮะจับกุ้งจับปูจับหมูจับไก่นะมีทุกอย่างเลยนะฮะมีแมวด้วยนะครับเกมนี้มีแมวมีหมาด้วยนะก็เมื่อมีจับกบด้วยนะจับกบจับกิ้งก่าจับไข่นะฮะเออจับไข่ใครที่เป็นผู้ชายก็จับง่ายๆนะครับทุยนะก็สำหรับในเกมนี้นะครับ Genshin Impact ก็ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับก็ขออภัยนะถ้าหากอธิบายข้อมูลเกมไม่ครบนะเพราะว่าเกมมันใหญ่มากนะใหญ่จริงๆนะฮะนี่กำลังจะอัปเดต patch หน้ามาด้วยนะครับคุณผู้ชมนะฮะมีทั้งเกาะลับนะครับเกาะตรงนี้บ้างต้องเข้าว้าไปบ้างหรือว่าเอ่อเกาะตรงนี้บ้างนะครับต้องหาวิธีการไปนะว่าจะไปยังไงวะอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องค่อยๆไขปริศนากันไปนะครับแล้วก็อันนี้ขนาด patch แรกนะคุณผู้ชมครับ patch ต่อไปแผนที่นี่มาโอ้โห ได้วิ่งเสียเวลากันอีกแน่นอนนะครับเสพติดมากนะครับสำหรับเกมนี้ไม่ต้องแข่งขันกับใครด้วยนะครับโอ้โหนี่แบบคำพูดที่ทุกอย่างออกมาจากใจผมมากๆเลยนะครับคืออยากแนะนำให้น้องๆหนูๆไปเล่นนะครับใครมีคอมก็ไปเล่นใครที่มีจะมือถือก็ปรับกราฟิกดีๆหน่อยนะครับสำหรับนี้ใครที่อยากโหลดเกมนี้ลิงก์ข้างล่างครับเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้นะฮะส่วนการลง dungeon นะครับผมขอผ่านไปก่อนเพราะว่า dungeon เนี่ยมันก็จะซ้ำๆนิดนึงนะลงไปเพื่อหาของอะไรประมาณนี้นะครับเนี่ยข้อมูลก็จะประมาณนี้เดี๋ยวนะผมเปิดให้ดูนี่นะฮะลงไปเพื่อหาของนะครับก็จะเป็น dungeon เล็กๆเข้าไปฆ่าศัตรูฆ่ามอนตามเวลาที่มันกำหนดนะครับแล้วก็ได้ของนั่นเองนะครับซึ่งผมคงไม่ต้องอธิบายหรอกมั้ง dungeon นะครับง่ายๆแต่ว่าหลักๆคือการเดินไปเจอบอสนี่แหละผมเป็นอะไรที่แบบจ้าเอ๋สุดละแบบเราตัวละครกากๆนะครับเดินไปเจอบอสตบตายอะไรอย่างงี้ นะเพราะว่าความ
You should really bring the Knights of Favonius.
ซน นะครับก็ถือว่าเป็นมิติใหม่ของเกมที่เล่นบนมือถือได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับพูดมากชิบหายเลยวันนี้ bye bye จ้า หมดไปก็ สามหมื่น กว่าแล้วนะฮะไม่ต้องบอกแฟนผมนะฮะโดนด่าแน่
殺戮は我の専門分野だ。お前が殺せないとき、我を呼ぶといい。
何の騒ぎだ。我を呼び覚ますとは。
それ。逃げようなんて思わないでよね。
判決を下す。
風だ。